โอเคก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Dragon Dark นะฮะ อันนี้คือชื่อช่องจริงๆนะฮะ ที่เห็นชื่อช่องมันเป็นอย่างนั้นอยู่เพราะว่าพี่ผูกมัดบัญชีเมลผิดเนาะ เอาล่ะ ที่เรามาอัดคลิปกันในวันนี้ก็ไม่ใช่เพราะอะไรนะแหมเป็นไงคิดถึงตัวละครนี้กันไหมทุกคนสำหรับใครที่ตามช่องพี่มาเนี่ยไอตัวน้อย คือวันนี้ที่พี่มาอัดคลิปในวันนี้นะ คือพี่จะมาบอกว่า ช่องของพวกเราถึง100 sub แล้ว เย้ตบมือตบมือตบมือ ตบทำไมคนเดียววะเนี่ย โอ้ย โอเคครับนี่เนื่องจากที่ช่องเราถึง100 sub แล้วนะฮะ พี่ก็จะตอบแทนคนดูโดยการแจกโยรุเป็นรางวัล1รางวัลนะฮะสำหรับคนที่อยากได้ก็ ทิ้งชื่อไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับ เดี๋ยว หลังจากจบ stream วันนี้พี่จะแจกเลยครับ โดยการใช้ชื่อที่อยู่ใต้คอมเมนต์วันนี้เนี่ยแหละ โอเคไหมคนดู เผื่อมีบางคนมาไม่ครบสำหรับใครที่ได้นะฮะ เดี๋ยวจะติดต่อไปหลังไมค์นะฮะ ก็ขอให้โชคดีทุกคนกันด้วยนะครับ เฮ้ย หาเรื่องเสียทรัพย์อย่างแล้ว